สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง Supien IT นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนมือถือใครที่ปุ่มเพิ่มลดเสียงพัง วันนี้ผมจะมาสอนวิธีแก้นะครับ แต่เราขั้นตอนแรกเราต้องไปโหลดแอปใน Play Store นะครับ ค้นคำว่า Volume นะครับ V O L U M E นะครับ แล้วมาเลือกอันนี้นะครับ แล้วกดติดตั้งครับ รอให้มันดาวน์โหลดเสร็จก่อนนะครับ แล้วกดเปิดเลยนะครับ เรามาเลือกอันบนสุดนะครับ อันนี้ครับ กดเข้าไปเลย ถ้าเราอยากให้เสียงดังเราเพิ่มเลยนะครับ เพิ่มให้สุดเลย ถ้าอยากให้เสียงดัง ถ้าเราอยากจะลดก็ลดให้สุด สามารถปรับได้ตรงนี้เลยนะครับ ผมจะดูว่าว่ามันตรงไหมครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู อันนี้ผมเปิดประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันตรงไหม อ่า มันเหมือนกันนะครับ นี่มันขึ้นมาเหมือนกัน ลองเราลดตรงนี้ให้สุด ดูในแอปว่ามันจะเหลือเท่าไหร่ อ่า ในแอปมันก็ลงเหมือนกันนะครับ แค่นี้เองครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ